สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยค่ะ อยู่ใน map Escape the Gym Obby กับน้องนัทนะคะ เนี่ยเรามายิมกับเพื่อนๆ น้องโปตอนและคนอื่นๆนะคะ
ไงแม่เพื่อน ฉันขี่หัวนายไปได้นะเนี่ย เออ
คือเหมือนแบบเรามาออกกำลังกายนะคะ คือชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายกัน แต่คนนี้ดูเหนื่อยจังเลย โค้ชบอกแล้วว่าไป ทำให้แข็งแรงไป
เนี่ย
ไม่ชอบแบบมันแบบ กระโดดแล้วมันเป็นไอ้นั่นอะ
ใช่
มันต้องกระโดดหยุดกระโดดหยุดกระโดดรัวๆพี่ใช้ไม่ได้ ไปโปตอนไปกัน
โปรตอนชอบเล่นตัวนี้
โอ้ด้านหน้าคนนี้แบบ I need candy ฉันต้องการกินขนมโหเทตู้ขนม แสดงว่าโค้ชทรมานหนักมากใช่ไหมเพื่อน
ใช่
งั้นเรามาผิดที่แล้วนัด อะ เดินได้เหรอ
ใช่
อะไรกันครับเนี่ย
ต้องทดสอบเดินแล้ว
โอ้โห
มันทำมาหลอกเล่นเฉยๆนี่หว่า
หุย โอ้โหจิมแบบโอ้ออกกำลังกายแบบ โหดโหด
โอ้มัน ถ้าเราตกนี่มันจะมีปัญหาไหมหัวฟาดพื้นเลยนะเนี่ย
โอ้นั่นดีตกคงหัวฟาดพื้นแน่เลย ต้องระวังนะนัด
ใช่ เมื่อกี้นัดยืนบนอะไรวะ <laughs> ขนมใช่ไหม นึกว่าจะเป็นอะไรที่แท้ไม่เป็นนี่หว่า
นัดเราเคยอ่านแบบนี้ยัง
ยังนะ
ทำไมพี่รู้สึกคุ้นๆ
ไม่คุ้นดูนี่ อันก่อนเป็นเป็ด อันนี้เป็นอันนี้
อ้าวเหรอ
เออ ใช่ ตรงนี้เป็นเป็ดนะแต่ก่อนน่ะ
พี่รู้สึกคุ้นๆอะ
ไม่คุ้นนะพี่เอิร์ธแต่ก่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรนะ เป็นที่นั่งส่วนตรงนี้มันจะเป็นห้องเข้าไป
อันนั้นโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อู้อันนี้ต้องกระโดดเลยทุกคน พี่เลยไม่แน่ใจพี่ต้องถาม น้องนัทไง
ใช่ มันไม่ใช่คลิปเก่านะ ไปเช็คดูได้เลย
พี่ไม่แน่ใจว่าแมปนี้เคยอ่าน
โอ้โหอย่าหดกับผมเลยผม
โอ้โหเนี่ย พี่ไปกดตรงไอ้รูปจอยเกมเนี่ยทุกคน มันเลยทำให้พี่แพ้เลยเนี่ย ตายเลย
อื้อหือ
แค้นมาก พูดคำเดียวพี่แค้นจริง
อาจารย์ครับ เดี๋ยวมานะฮะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
นัดกินขนมไม่แบ่งเพื่อน พี่เหนื่อยแล้วนะเนี่ย ไป
น้ำต่างหาก
เฮ้ย
อย่าบอกโค้ดดิ
เขาบอกว่าให้เราหลบจากไอ้ตรงนี้ให้ได้กระสอบทราย โอ้ง่ายๆ
แอบมากินนะเนี่ย
มวยปั้มหมอ โปตอนต่อยกันไหม
โอ้
เดินหนี
โดน
โอ้ย หูด้านหน้าเป็นคนอ้วน เราห้ามเป็นแบบคนอ้วน ต้องระวัง เขา นี่ว้ายพี่โดนกินนะช่วยด้วยนะมาช่วยพี่ที
กำลังวิ่งไปคนอ้วนต้องออกกำลังกาย
ช่วยด้วย อุ้ย โค้ชก็ถูกกิน เราต้องออกไปจากที่นี้ด้วยการจ้ำกระโดด
โดนกินเหมือนกันแหละ
นี่เม็ดเลือดเหรอคะเนี่ยเม็ดเลือดเหลี่ยมนะคะเนี่ย
โค้ชยังไม่ให้มาฝึกอีกโอ้ยโหดเกินไปแล้ว
จริงโอ้โหเหม็นมากเลยในกระเพาะเนี่ย
ไม่ใช่กระเพาะแล้วเนี่ยน้ำลาย
ไม่ตรงพี่อยู่กระเพาะ
เอา รอนะด้วยดินะกำลังไป
เออ โอ้โหเส้นเลือดขยับได้
โอ้ยน่ากลัว
มันแบบเดิมหรือเปล่าทุกคน
เส้นเลือดขยับได้เหมือนอันเดิมนะเพราะว่าปกติมันก็ชอบมีเส้นเลือดขยับได้
แต่พี่คิดว่า
หลายๆเกมเลย
มันเหมือนอันเดิมมากเลยอะ
ไม่เหมือนนะ
จริงเหรอ
ใช่มันไม่เหมือน
อ้า โดน นะเส้นเลือดขยับได้คืออันเดิมหรือเปล่าแล้วเคยอ่านหรือยัง
ไม่ขยับได้มันจะขยับทีละนิดตึ๊บตึ๊บแล้วมันจะมี step หนึ่งที่เราสามารถวิ่งไปโคตรได้โคตรไกล
โอ๊ะผ่ากลางหัว นัด พี่ถามหน่อย
เฮ้ยเกือบสลังวืบเลย
มันใช่อันเดิมหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วนัดรู้ได้ไงว่าไม่ใช่
เพราะนั้นมี จิตคุณเรียกว่าจิตสัมผัสในหัว
เยี่ยม เอาปีนกระดูกอีกแล้ว
กระดูกบ้านไหนวะเนี่ย
ปีนกระดูกอีกแล้วอะนัด
ใช่ปีนไปเถอะ
ใช่อันเดิมหรือเปล่าเนี่ย
เปียกระดูกก็เป็นหลายๆเกมนะ
อันนี้ก็
ไอ้ก้อนขี้
มันเหมือนอันเดิมเลยอะ
แต่ไม่ใช่นะรู้สึกว่าจะไม่ใช่
แอบกลัวเหมือนกันว่าจะซ้ำ นัดมาดูนี่
ไม่ใช่อันเก่านะก้อนขี้นี่ไม่ใช่อันเก่า
เหมือนเลย
เหมือนแต่ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ เอ๊ะมันดูยาวกว่านะเราอะ
เออใช่ยาวกว่ายาว
ไม่ผิดทางนะ
เหมือนกัน เจ๊เอ้ย
หมายถึงว่าเส้นทางมันยาวกว่าออกได้แล้ว อย่าบอกนะว่าเราต้องออกทาง
ตูด
ทำไมพี่ตายอ่ะพี่ไม่ได้โดนเลย
โดนข้างบนเลย
มันไม่ save ให้พี่
มันไม่มีที่ save พี่เอิร์ธด้านนอกเนี่ย
ไม่คือ พี่เกลียด
โค้ชผมขอน้ำกินหน่อย
<laughs> ไม่แน่ใจเลยว่าใช้แมปเก่าหรือเปล่า
ไม่ใช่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 
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ดูจากลักษณะ
โอ้โหจอยเกมอันนี้อีกแล้ว ความร้อนตรงหัว
เออนั่นรออยู่หน้าโถส้วมกับเพื่อน
พี่เริ่มหัวอุ่นแล้วนะคะ
เออนั่นรออยู่หน้าโถส้วมแล้วโคตรเหม็นเลย
ดีสแม็กมาด้วยค่ะน้อง น้องผู้ที่ อ๋อ พี่กดตรงรูปจอยเกมอีกแล้ว น้องบีสแม็กมาด้วยนะทุกคน บีสแม็กก็คือผู้ติดตามอีกคนนะคะ
รู้สึกว่าครั้งก่อนจะมีฝาแฝดนะ
ใช่ฝาแฝดบีสแม็ก ไม่นะพี่ยังไปไม่ได้เลยนะ
อืม นักกำลัง
ทำไมทุกๆครั้งที่เราต้องไปแบบเหมือนเราต้องดวงซวยตลอดทุกรอบที่เรามา
ใช่ ตอนนี้นั่งรอพี่เอิร์ธอยู่หน้าโถส้วมแต่ว่ามันเหม็นมากนะก็เลยต้องขึ้นไปสูงหน่อย โคตรเหม็นเลย
โอ้ไม่นะนัทไม่ไหวแล้ว พี่ต้องเปิดโหมดก๊อตจริงๆสินะ
หมด
ไป สู้ๆเออ เสียว ไม่
อ้าว
ตายไง ไม่นะ
ขั้นสุดท้าย ของพี่เอิร์ธ
ตายอีกแล้ว
ตายขั้นแรกเลยนะ
ดูได้ไง
ก็นั่งดูอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอ
ไม่ไหวแล้วทุกคนอยากไปไวๆ
น่าอยากแยกสมองให้ได้นะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวจริงๆ
ครูครับครูไม่มีทางเห็นผมหรอกครับผมซ่อนในห้องน้ำกำลังทำน้ำหวาน
อืม อืม
ทำให้ได้นะ
รอดแล้ว
เออ พี่เอิร์ธเห็นนั้นไหม
เห็นแล้วไป
เห็นนักผสมน้ำหวานไหมเนี่ย
อุ้ยคนอ้วน
ผสมน้ำหวาน
นัดไปแล้ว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 
เดี๋ยวไปถ้าขอดูเพื่อนๆที่กำลังจะผ่านมาได้ก่อนอุนจิเด็ก
พี่รีบวิ่ง โอ้ไม่นะเราต้องไปว่ายน้ำก่อนเนี่ย
ๆไม่ต้องผสมน้ำไว้กินระหว่างทางไม่งั้นหมดแรงกว่าแน่
โอ้ย เราต้องว่ายน้ำโอ้ my god ไปข้างๆได้ไหมคะโค้ช
น้ำอุนจิเหรอน้ำอุนจิเหรอ
มาดูเอาเอง ไปข้างๆไม่ได้ด้วยเยี่ยม ต้องว่าย เนี่ยพี่กดตรงจอยเกมอีกแล้วเนี่ยปุ่มมันอยู่ใกล้กัน พี่อยากรู้มากเลยทำไมคนออกแบบแมปเขาไม่ออกแบบมาอยู่บนมุมขวาเนี่ย
อ๋อ
เครียด เนี่ยอีกแล้ว โอ้ย ใครอยากดูพี่หัวร้อนต้องดูคลิปนี้คลิปเดียวเลย คลิปนี้คือคลิปที่หัวร้อนที่สุดของพี่
ครูครับผมขอแอบกินน้ำนะ กินนี่
พี่ต้องระวังการกดปุ่มตรงนั้น
นะจิบนิดนึงให้ครูเห็น
ไม่ไหวแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
โอ๊ย
แอบไปดู
หัวร้อนจะตายอยู่แล้ว
พี่เอิร์ธไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหนตอนนี้เราซ่อนอยู่ <laughs> แอบกิน
ไม่ไหวแล้ว อยากออกจากยิมนี้แล้วก็ไม่อยากเล่นแมปยิมนี้อีกแล้ว ขั้นสุดท้าย
เห็นนั่นไหมอยู่ตรงนี้
รีบขึ้นดีกว่าจะได้ออกจากยิมจบๆไป เมื่อไหร่ผมจะออกได้เนี่ยผมจะออกได้แล้วตอนนี้อยู่ด่านห่วงยางว่ายน้ำอ๋อพี่ก็เหมือนกันค่ะสไลเดอร์วู้โอ้โหกระเด็น เดี๋ยวพี่ใช้สีหลงปวกครีมปะเนี่ย
เฮ้ย เอ้าพี่เอิร์ธเราอยู่ตรงเนี้ย
ออกมาได้แล้ว เฮ้ยเราต้องวิ่งเหรอเนี่ย ความจริงมันเหยียบได้นะเนี่ยไม่ต้อง โอเคแต่ห้ามชนตรงๆเหยียบได้แต่ห้ามชนตรงๆไอ้จอยเกมอีกแล้ว
พี่เอิร์ธสไลเดอร์ไม่ได้
ชึบ ชึบ ชึบ
เอ้าพี่เอิร์ธออกไปได้ไงอะรั้วมันทะลุได้เหรอ
ชึบ ชึบมันมีรู จบ
อ๋อรูตรงนี้นี่เอง
โอ้ยนี่ไงจะออกได้แล้วต้องรีบวิ่ง โอ้พี่กระโดดข้ามมาเลย เดินเลยบันไดด้วยพี่เนี่ย โอ้ปีนอย่างไว ขึ้นเฮลิคอปเตอร์โอ้โห ขณะออกกำลังกายต้องยังขึ้นเฮลิคอปเตอร์ทุกคน ต้องโดดร่ม Oh my gosh
อ่ะโอ้โหน่าขอกลับบ้านก่อนเถอะ รอนั่นด้วยพี่เอิร์ธไม่รอเลยนั่นคงต้องติดอยู่ที่นี่เพียงคนเดียว
นั่นไงเห็นบ้านแล้วนะ
นัดติดอยู่ที่นี่เพียงคน
นะพี่เห็นบ้านแล้ว
เอิร์ธนัดไม่ได้กลับบ้านแล้ว
พี่รอนัดอยู่ที่บ้านนะ
รอนัดก่อนเถอะ รอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะกลับรออีก3 ล้านชาติเดี๋ยวจะไปหา นี่ไง
เร็วนะพี่รออยู่
กำลังไป ยังติดอยู่ด่านได้โดดข้ามอยู่เลย
ไอ้โดดข้ามมันง่ายกว่าไอ้นั่นอีกไอ้ห่วงยาง
ไอห่วงยางมันง่ายกว่า
พี่วิ่งรอบบ้านรอเนี่ยบ้านของเราคือบ้านสีม่วง
คอปเตอร์มันเท่ไหมอ่ะพี่เอิร์ธลาก่อนไม่ได้กลับบ้านละ
จริงเหรอ
อาจจะใช่ ไม่นะ
ไม่นะ เงี้ย ผมออกได้แล้วนะครับใช่ค่ะพี่ก็ออกได้แล้วพี่อยู่ด้านนอก นะพี่เห็นนัดนั่นนัดปะโดดร่มอ่ะ
ใช่ไม่ใช่นั่นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ก็บ้าแล้ว นัดนั่นไงนัด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบายบายบ๊ายบายนะคะทุกคน